สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนิดานะคะ บ้านสวนของขวัญวันนี้ค่ะอยู่ในช่วงพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ วันนี้ค่ะมีโครงการดีๆ ที่นิดาได้ลงทะเบียนไปเนาะตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นโครงการตู้เย็นข้างบ้าน นี่ วันนี้ก็ดีใจมากๆรับของแล้วนะคะ มีจดหมายมาที่บ้านนะคะ มี นี่ นิดายังไม่ได้แกะนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมเนาะ ก็ตรงนี้ก็เป็นโครงการตู้เย็นข้างบ้านนะคะ ด้วยความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และบริษัทเจียไตส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารให้กับชาวไทย ได้ปลูกผักทานเองในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองนะคะ นี่ก็จะมีบอกเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะข้างหลังก็จะมีวิธีการปลูกมาให้เราด้วย ก็ รวมถึงขั้นตอนการดูแลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยเนาะ ตอนนี้นิดาก็นั่งอยู่หลังบ้านหลังสวนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแกะเลยนะคะ อันดับแรกนะคะต้องขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณโครงการดีๆ แบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านที่ลงทะเบียนกันได้รับของกันหรือยังเอ่ย ตอนเดือนกันยาที่เริ่มลงทะเบียนน่ะนิดาก็ได้ลงไว้ที่เพจอยู่เนาะ ไม่รู้ว่า <laughs> พี่ๆได้ ลงทะเบียนกันหรือยังเนาะถ้าได้ลงแล้วก็คงได้รับของกันทั่วหน้านะคะ แน่ๆนี่ค่ะ ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ ผักจากเจียไตนะคะ นิดาก็ได้มา นี่ค่ะ ก็จะมีเดี๋ยวนะ แกะกันเลยนะคะ ได้รับของแล้วดีใจมากเลย เราจะได้ปลูกผักกันนะคะ นี่นิดาก็ได้ คะน้ายอดนะคะ ได้คะน้ายอดมา โอ้มีพริกขี้หนูสวน เอ้ยใช่ป่ะมีพริกขี้หนูพริกขี้หนูด้วย โอ้โห มี กะเพราด้วยนะคะ มีกวางตุ้ง เขียวกวางตุ้งเขียวกวางตุ้ง แล้วก็มีโอ้นี่ชอบเลยนะคะ ผักบุ้งจีนนะคะนี่ 1 2 3 4 5ได้มา5ซอง5อย่าง5ชนิดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงมือปลูกกัน โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วนะคะ ได้เมล็ดพืชผักมาแล้วเนาะเราก็มาทำการเตรียมแปลงนิดาก็ใช้วิธีการ เตรียมดินนะคะทำแปลงขึ้นมาแล้วก็ทำการผสมปุ๋ยนะคะลงไปเนาะเป็นปุ๋ยคอกนะคะเป็นปุ๋ยหมักนะคะเป็นปุ๋ยคอกของเรานั่นเองนะคะแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเนาะหรือว่ารดน้ำวันละครั้งก็ได้นะคะเตรียมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อให้ หญ้าต่างๆหญ้าที่เราวัชพืชที่เราไม่เอาอ่ะเขาตายนะคะ หลังจากนั้นนิดาก็จะทำการคลุมฟางนะคะอันนี้เป็นวิธีการปลูกแบบคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเจาะลึกลงลึกยังไงเดี๋ยวขั้นตอน ที่ลงลึกเดี๋ยวจะอัพให้ชมอีก episode หนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็นการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะการเตรียมแปลงการหว่านเมล็ดหรือว่าจะเป็นในส่วนของน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆนะคะน้ำหมักซาวข้าวอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่าที่สวนของนิดาก็จะเป็นแบบอินทรีย์ล้วนๆเลยเนาะอ่ะ เมื่อกี้ <laughs> เราพูดถึง เมื่อหว่านเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วเนาะเราก็คลุมฟางนะคะแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นและนี่ก็ครบ10วัน10วัน11 10วัน12ประมาณ10วันนี่แหละค่ะ พอดีนะคะนี่ก็เป็น คะน้านะคะ นี่ เป็นคะน้าสวยๆเลยพอได้อายุประมาณ10วันถึง14วันเนี่ยเราก็เริ่มที่จะย้ายเขาออกไปแปลงอื่นนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ย้ายอ่ะเขาแน่นกันเกินไปเนาะเพราะว่านิ <laughs> ดาหว่านแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะแน่นเกินไปนะคะแล้วเราก็ย้ายออกไปนะคะแยกแปลงออกอีกที่นึงนะคะ นี่ ก็จะเป็นคะน้าโอ้โห กำลังเดี๋ยวจะโตเกินนั้นไปนะคะเดี๋ยวรากเขาจะเริ่มแข็งแรงเกินไปเนาะเราต้องรีบให้เขา ออกไปสู่โลกกว้างได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทำแปลงแล้วก็ย้าย ทยอยเอาออกนะคะในส่วนที่เนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าเขา แน่นกันเกินไปเนาะ นี่เป็นแปลงคะน้านะคะพอดีนิดาได้ลง2ชนิดไปเนาะนิดาลงคะน้าแล้วก็เป็น แปลงนี้จะเป็นกวางตุ้งนะคะ <laughs> แปลงนี้ก็อายุไล่เลี่ยกันเป็นการหว่านเมล็ดนะคะแล้วเราก็แยกเขานะคะ
เนาะ
เดี๋ยวเราก็ทำแปลงแล้วก็แยกเขาออกไปเพราะว่าเขาถี่กันเกินไปเนาะ นี่ ต้มผัดแกงทอดได้โอ้โหแบบเราทำแบบอินทรีย์เราก็ปลอดภัยเนาะแล้วก็เราก็สบายใจด้วยนะคะ เดี๋ยวนิดาจะพาไปชมอีกแปลงหนึ่งที่เราได้ทำการแยกไปเนาะ แช่แดนอยู่นี่เองแปลงที่นิดาแยกเพิ่งแยกเมื่อคืนนี้นะคะ <laughs> อันนี้ยังไม่สวยนี่ เขาก็ยังไม่ฟื้นตัวดีเนาะนิดาเพิ่งแยกไปเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะคะ นี่จะเป็น คะน้าค่ะคะน้าที่นิดาแยกออกมานะคะ เอาออกมาต้นหนึ่งค่ะ พี่ๆก็เลือกต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็เขาแออัดกันเกินไปเนาะเราก็แยกเขาออกมาเสร็จปุ๊บเราก็รดน้ำเช้าเย็น เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ เราก็จะมาอัปเดตกันเนาะและก็ในส่วนของ ที่ว่าจะลงลึกเจาะลึกลงไป ไม่ว่าจะเป็นการ ทำแปลงหรือว่าการหว่านเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เดี๋ยวนิดาจะแยกเป็น episode เนาะเพราะว่ามันจะได้ดูง่ายแล้วก็ไม่สับสนด้วยนะคะ เหมือนอย่างเช่นโซนนี้ก็จะเป็นพวกจุลินทรีย์นะคะ อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เตรียมไว้ทำเนาะ นี่ ยังไม่เสร็จนะคะ <laughs> เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเรามาอัปเดตกันที่ episode ต่อไปนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาชมแปลงผักเล็กๆน้อยๆนะคะ ข้างๆบ้านข้างครัวสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ปลูกผักแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะ แนะนำกันเข้ามาใต้คลิปได้นะคะ พูดคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนิดาก็ไม่มีอะไรมากนะคะนิดาก็ได้เอาโครงการดีๆนะคะ ตู้เย็นข้างบ้านมาส่งข่าวพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้รับเมล็ดพันธุ์กันหรือยังนะคะ ก็ส่งข่าวนิดาบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผักเราแบบเติบโตเจริญอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในช่วงพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ นิดาคิดว่าถ้าทุกๆบ้านทุกๆครัวนะคะ เรามีแบบนี้นะคะ เราปลูกแปลงสองแปลงนะคะ ชอบผักอันไหนชอบผักอะไรแล้วก็ปลูกผักอันนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเราปลูกเองนะคะ เราประหยัดด้วยไม่ต้องซื้อด้วยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมั่นใจแน่นอนว่าปลอดภัย เพราะว่าเราเห็นทุกวันเห็นเขาทุกวันนะคะ ได้ตื่นเช้าๆได้ออกมารดน้ำพืชผักของเรานะคะ ผักที่เราชอบก็ปลูกนะคะ แล้วก็ปลูกเองกินเองนิดาก็ขอขอบคุณโครงการดีๆ แบบนี้นะคะ และก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ปลูกพืชผักเราปลูก ใกล้ๆครัวนะคะ ปลูกใกล้ๆบ้านนะคะ จะได้มีพืชมีผักกินเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ นิดาก็จะขอลาไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ